Navigator ไปกับแจม
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการอยู่เย็นแลนด์ ทาวน์โฮมมือสองหมู่บ้านอยู่เย็นแลนด์ทำเลดีราคาถูก2ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ย่านนิคมพัฒนาระยองเดินทางสะดวกเข้าออกได้หลายเส้นทางอยู่ใกล้กับแหล่งอำนวยความสะดวก และห้างสรรพสินค้ามากมาย โครงการตั้งอยู่ที่ถนนซอย 5 สาย 13 ตำบลนิคมพัฒนา อำเภอนิคมพัฒนา จังหวัดระยอง ขนาดพื้นที่ 23.7 ตารางวา ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการอยู่เย็นแลนด์ โดยเริ่มจากโรงเรียนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยอง 2 ขับมุ่งตรงตามถนนหมายเลข 3375 ประมาณ 1.1 กิโลเมตร เลี้ยวขวา ขับมุ่งตรงตามทางประมาณ 250 เมตร โครงการจะอยู่ด้านขวามือครับ
ถึงแล้วครับ
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management.